รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองจับมือกาชาดจังหวัดอ่างทองมอบบ้านให้ผู้ยากไร้โครงการสร้างบ้านสานฝันให้กับผู้ยากจน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า สุดยอดไอเดียผู้นำชุมชนจับมือเอกชนปรับเปลี่ยนผนังกั้นน้ำวาดภาพประวัติศาสตร์บอกเล่าความเป็นมาวิถีชีวิตชาวบ้านและการละเล่นของเด็กโบราณ พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่วัดราชปักษีอายุหลายร้อยปีมีลักษณะคล้ายพระพุทธไสยาสน์วัดป่าโมกวรวิหารสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในทันข่าวอ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับทันข่าวอ่างทองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับผมเฉลิมศักดิ์บุญคองนะครับผ่านทาง Facebook Live เอ ซี ที วี News แล้วก็ทางช่อง แปด Angthong Channel ครับ มาติดตามมาที่ข่าวแรกกันเลยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองจับมือสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้โครงการสร้างบ้านสานฝันให้กับผู้ยากจนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าครับที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสาม หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ในโครงการสร้างบ้านสานฝันให้กับผู้ยากจนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนางทัศนิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดนายรุ่งฤทธิ์เศรษฐรักษ์ขนส่งจังหวัดอ่างทองนางสาวน้ำค้าคันธรักษ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี นางทัศนิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าเพื่อสร้างบ้านพักอาศัยให้กับผู้ยากจนและด้อยโอกาส เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ยากจนให้สูงขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานของทางเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ซึ่งในครั้งนี้ได้มอบบ้านพักอาศัยให้กับครอบครัวของนางสังวานแย้มเทศอายุเจ็ดสิบสี่ปีบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับสาม
และให้เงินมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากจน
หมู่ที่ สิบสี่ตำบลแสวงหา
ตามโครงการมหา
อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง
การศึกษาแปดสิบห้า
ซึ่งอาศัยอยู่กับหลานสาวเพียงสองคน
โดยมีวัตถุประสงค์
มีรายได้จากเบี้ยยังชีพเดือนละ เจ็ดร้อยบาทนอกจากนี้
บ้านพักอาศัยให้กับผู้ยากจนและด้อยโอกาส
ยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่มพัดลมไข่ไก่และเงินทุนเพื่อการยังชีพอีกจำนวนหนึ่งด้วย
สามเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ยากจนให้สูงขึ้น สี่เพื่อเป็นการ เจ็ดสิบเก้าทับสาม หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแสวงหา ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดบาท มีบุตร
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จ
สำนักงานกกต.จังหวัดอ่างทองจัดเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผู้แทนกรรมการสสปชตรุ่นที่สองครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
คนที่ขาด
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเวลา
ที่พลาด
สิบนาฬิกา
ที่จะต้องไปตามเก็บ
ที่ห้องประชุมสำนักงานกกต.จังหวัดอ่างทอง
แสนยาก
นายสมยศพุ่มน้อยปลัดจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดกิจกรรมชุมชนเสวนาแลกเปลี่ยนเพื่อการเรียนรู้ผู้แทนกรรมการสส
ครูพวกนี้จะมีหน้าที่ไปให้ความรู้ ต้องมานั่งท่องปุ๊บ ก็รู้ได้ ไปบอกว่า ท่านมีประชาธิปไตยอยู่โรงเรียน
ปชตรุ่นที่สอง
ท่านต้องใช้ประชาธิปไตยท่านไปเลือกเบอร์ไหนไหม
โดยมีนายสมยศอักษรผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยผู้แทนคณะกรรมการสส
ทีนี้ ถ้ารับสตังค์เขามาแล้วเนี่ย คนไทยจะเกรงใจใช่ไหมล่ะ
ปชตรุ่นที่สองอำเภอเมืองอ่างทองเข้าร่วมในกิจกรรม
โอ้ยฉันเอาของเบอร์นี้มาแล้วอะ
นายสมยศอักษรผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า
มีคนที่ให้มากอ่ะ อย่าไปคิดว่ามันดีอะ
ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
เวลาให้มากชี้ให้เห็นประเด็นว่ามากกับน้อยต่างกันตรงไหน ตอนที่เขามาหาเสียงอะ
ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมการพัฒนาประชาชนทุกกลุ่ม
เขาเดินมาหาเสียงเราเขาไหว้เราได้ทุกคน
ให้มีความรู้ความเข้าใจ
เขาอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานไปในพื้นที่
ในเรื่องของการเมืองการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย
แต่เวลาที่ได้เป็นสส
ว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
เราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยไหว้แล้วไหว้อีกกว่าจะถึงตัวสสเขาจะบอกได้ว่า
ในการพัฒนาประชาธิปไตยให้ยั่งยืน จึงได้ขออนุมัติงบประมาณจัดกิจกรรมชุมชนเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผู้แทนกรรมการ
มีเรื่องมีทุกข์ยังไง มารถยนต์แล้วทีนี้ พอมารถยนต์แล้วไปเราจะทำหน้าที่ยังไง
สสปชต และกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง
เรามีสิทธิ์แค่
ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา
ในการที่จะเป็นเจ้าของประชาธิปไตยในมือคุณภาพของครู มันจะบอกอย่าง
และเสนอแนะแนวทางการขับเคลื่อนสสปชต
ว่าเขาทำ
ให้มีความยั่งยืนและขยายผลไปสู่กลุ่มเครือข่ายต่างๆให้มากยิ่งขึ้น
หรือว่าเขาจะยกมือว่า เอาล่ะ ข้างมากยกแล้วเลือก วิธีบอกที่ดีที่สุดของคนกศน ไม่ได้ใช้การประชาสัมพันธ์ที่ต้องเข้า เฟซบุ๊ก เข้าไลน์ออกสถานีโทรทัศน์ในใจมีหรือยังที่จะไปเลือกคนคนนั้นเข้ามา เรื่องนี้คือเรื่องที่ครูกศนต้องมีราชการเกษตรบอกได้ข้าวไม่คุ้มกับที่เขาบอกเราหรอก เพราะฉะนั้นคนที่
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ร่วมเลี้ยงภัตตาหารเพลพระและเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าชาวเขาครับ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนำโดยนายพีรวิทย์เจียนพิสิทธิพงศ์สหกรณ์จังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้างประจำและพนักงาน ร่วมกับสมาชิกชมรมสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง จัดวันสหกรณ์แห่งชาติ ณ วัดเจ้าบุญเกิดตำบลเทวราชอำเภอไชโย สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวรพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ที่ทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์และทรงส่งเสริมให้มีการแพร่ขยายอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์อย่างกว้างขวางทั่วประเทศเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอำนวยประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศโดยมีกิจกรรมการกล่าวสารสหกรณ์ของนายกรัฐมนตรีการมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดและสหกรณ์ที่มีเกณฑ์การประเมินตามเกณฑ์ที่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมทั้งร่วมเลี้ยงภัตตาหารเพลพระและเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าชาวเขาอีกด้วยครับ
การ ระเบิดจากข้างในสามารถพัฒนาและพึ่งพาตนเอง ได้ด้วยเข้าถึงแหล่งทุน การลดต้นทุน การเพิ่ม
สวนดอกไม้เป็นผู้รับนะคะ ในนามของสหกรณ์การเกษตรแสวงหาจำกัด
สุดยอดไอเดียผู้นำชุมชนจับมือเอกชนปรับเปลี่ยนผนังกั้นน้ำวาดภาพประวัติศาสตร์บอกเล่าความเป็นมาของวิถีชีวิตชาวบ้านและการละเล่นของเด็กโบราณครับ ที่บริเวณผนังกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดท่าสุทธาวาสตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นพื้นที่ว่างถูกผู้นำส่วนท้องถิ่นร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนำมาใช้ประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยการวาดภาพเด็กไทยสมัยโบราณเป็นตัวการ์ตูน วาดตามประวัติศาสตร์การเดินทัพของกรุงศรีอยุธยาและการละเล่นโบราณชนิดต่างๆกว่า หนึ่งร้อย ภาพสร้างความสนใจให้กับผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและใช้เส้นทางผ่านบริเวณดังกล่าวบางรายถึงกับอดใจไม่ไหวที่จะนำโทรศัพท์มือถือออกมาเซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกซึ่งในแต่ละภาพได้บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพไปทำยุทธหัตถีกับพม่าที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยใช้ข้างแม่โดยใช้ทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณดังกล่าวจึงได้ตั้งชื่อหน้าท่าแห่งนี้ว่าท่าช้างหรือท่าชนะชัยรวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในตำบลบางเสด็จตลอดจนถึงการละเล่นของเด็กไทยในสมัยโบราณเช่นปืนก้านกล้วยขี่ม้าก้านกล้วยเดินกะลาหมากเก็บลีลีข้าวสารและการละเล่นอื่นๆอีกมากมายรวมถึงคำขวัญของอำเภอป่าโมกเพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์และเป็นแลนด์มาร์คให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดและช่วงหยุดเทศกาลต่างๆและได้ร่วมกันถ่ายภาพเซลฟี่รวมถึงการเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์การละเล่นของไทยในสมัยโบราณ ซึ่งบริเวณนี้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อถึงฤดูแล้งกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะใช้บริเวณจุดนี้นำทัพช้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากเป็นจุดที่ตื้นที่สุดและสามารถเดินทัพข้ามไปยังฝั่งวัดป่าโมกวรวิหารได้จึงเป็นสถานที่สำคัญของตำบลบางเสด็จ เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางสำนักงานไปรษณีย์เขตหนึ่งได้เดินทางมาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยได้ร่วมกับบริษัทเอกชนว่าจ้างนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามาวาดภาพวิถีชีวิตของชุมชนบริเวณกำแพงกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแนวรวมระยะทางกว่า สองร้อย เมตรรวมทั้งหมดกว่า เก้าสิบแปด ภาพซึ่งนอกจากจะมีภาพการ์ตูนที่สื่อถึงถึงประวัติศาสตร์สำคัญแล้วยังมีภาพวาดการละเล่นชนิดต่างๆที่ทำให้เด็กสมัยใหม่สามารถศึกษาวิถีชีวิตในสมัยก่อนได้อีกด้วยรวมถึงยังมีคำขวัญของอำเภอป่าโมกและวรรณคดีไทยเพื่อที่จะเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ได้อีกด้วยครับ พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่วัดราชปักษีอายุหลายร้อยปีมีลักษณะคล้ายพระพุทธไสยาสน์วัดป่าโมกวรวิหารสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าสมัยอยุธยาครับ ที่วัดราชปักษีภายในวัดมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากมายโดยเฉพาะพระพุทธรูปไสยาสน์องค์ใหญ่หรือพระนอนอายุหลายร้อยปีมีลักษณะคล้ายพระพุทธไสยาสน์วัดป่าโมกวรวิหารแต่มีขนาดย่อมกว่าเล็กน้อยสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าสมัยอยุธยาเดิมองค์พระชำรุดทรุดโทรมอย่างมากปัจจุบันได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่และยังมีพระพุทธรูปสร้างสมัยพระเจ้าทรงธรรมราวพศ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เดิมพระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาต่อมาเมื่อใกล้จะพังลงน้ำพระมหาวิเชียรขันนาคพร้อมด้วยพุทธบริษัทได้ช่วยกันเลื่อนเข้ามาประดิษฐานไว้ณที่ปัจจุบันเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต่อมาได้ชักชวนกันสร้างพระวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงทำการฉลองเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสอง เพราะเหตุที่ผ่านอุปสรรคจากกิเลสมารตลอดรอดมาได้อย่างราบรื่นจึงพร้อมใจกันถวายพระนามนิมิตว่าพระรอดวชิระโมรีเพื่อเป็นที่สักการะเคารพบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตลอดกาล ห้าพัน พรรษา สำหรับการเดินทางมาเที่ยววัดราชปักษีหรือวัดนกนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันออกตามเส้นทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้า สายอ่างทองอยุธยากิโลเมตรที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม จากอำเภอเมืองไปทางทิศใต้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรก็จะพบวัดพบกับวัดราชปักษีหรือวัดนกครับ ครับคุณผู้ชมครับมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทปลานิลกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละหนึ่งร้อยบาทเบอร์หนึ่งแผงละเก้าสิบบาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทแตงกวากิโลกรัมละยี่สิบบาทผักชีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทมะนาวเบอร์กลางหนึ่งร้อยผลต่อหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ คุณผู้ชมครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับคุณอนันต์เยี่ยมสุวรรณครับ
Update Time คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการในช่อง Cable Channel ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายการแวะชิมริมทาง ทีมข่าวอ่างทองเคเบิลจะพาคุณไปชิมไปรู้จักกับร้านอาหารที่ได้ชื่อว่าอร่อยมากๆ ติดตามความเคลื่อนไหวในรายการที่นี่สมุทรสาครกับทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายการสวรรค์บ้านนอก คุณผู้ชมจะได้เห็นของดีของเด่น มนต์เสน่ห์ของเมืองโคราช กับทีมข่าว เค ซี ที วี นครราชสีมา รายการภูเก็ตไทม์ช่วงเวลาความเคลื่อนไหวในจังหวัดภูเก็ต กับทีมข่าวภูเก็ตเคเบิลทีวี ช่วงเย็นในแต่ละวัน คนรักสุขภาพต้องห้ามพลาด รายการอาหารของแม่ รายการที่นำเสนอเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ และรายการปักหมุด รายการภาษาพาสนุก โดยทีมหาดใหญ่เคเบิล เก้าสิบสาม รายการเก็บมาฝาก จะพาคุณไปชม ชิม ชิล ร้านอาหารในอยุธยา และรายการกระดานชนวนกับทีมข่าวอยุธยาเน็ตเวิร์ก เอาใจนักธุรกิจ ติดตามไอเดียสร้างสรรค์ และเคล็ดลับในการทำธุรกิจในรายการ The Brand และจัดเต็มแน่นอนกับเมนูพิเศษในรายการซอกแซกแซบกับทีมข่าวโฮมเคเบิลอุดร รายการกฎหมายรอบตัว และรายการตะลุยโอท็อปปี สอง โดยทีมข่าวเคเบิลทีวีชลบุรี ติดตามประเด็นรณรงค์ด้านสุขภาวะ ในรายการที่นี่มีเรื่องกับเจริญเคเบิลทีวี และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวรอบวัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศได้ใน เจาะสนามข่าว ปราการเคเบิลทีวี ทันข่าวนิวส์ไลน์ เจมส์เคเบิลกาฬสินธุ์ เรื่องราวในสมุทรสาคร กับทีมข่าวสาครนิวส์ รวมข่าวจังหวัดตรัง กับทีมข่าว เอส ที วี News ข่าวเด่น ดี เอ็น News กับทีมข่าว Digital Television ติดตามเรื่องราวในสกลนคร กับทีมข่าวสกลนครทีวีเน็ตเวิร์ก ข่าวเหตุการณ์ในแม่ฮ่องสอน กับทีมข่าวต้นว่านเคเบิล ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Cable Channel
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณกันครับ เก็บข่าวมาเล่าเรื่องข่าวแรกนะครับในวันนี้ไปที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองหลังเก่ากันครับ
ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็ไปแล้ว ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะตัดชุดให้ลูกน้อง ทุกทั้งโรงพัก
มาพบกับพิธีมอบโชคซึ่งเป็นควันหลงของงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ นั่นก็คือพิธีมอบรางวัลให้ผู้ถูกสลากกาชาดประจำปี ซึ่งรางวัลที่หนึ่งปีนี้นะครับ เป็นทองคำหนักถึง ยี่สิบบาท โอ้โห ใครจะเป็นผู้โชคดีไปดูกันครับ
ก็ใช่ไงนะคะได้ทำ
นี่ครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นพี่ตำรวจท่านนี้ครับ โดยพี่แกมีชื่อว่าพันตำรวจโทพีรศักดิ์สวยสม เป็นถึงสารวัตรสถานีตำรวจภูธรเกตชัยโยเลยครับ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ถูกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลข หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสี่ ครับ รับรางวัลทองคำหนัก ยี่สิบบาทไปครองครับ แถมแกยังเปิดเผยอีกว่าจะตัดชุดตำรวจแจกลูกน้องอีกต่างหาก แม่รอใจดี สปอร์ต เกตชัยโยจริงๆครับ ว่าแต่มีให้ยืมสักสองร้อยไหม
กี่เล่มครับเนี่ย ก็ ที่โรงพักรับผิดชอบมาสี่เล่มนะครับ ส่วนหนึ่งจะไปตัดชุดเครื่องแบบให้ลูกน้องนะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนเครื่องแบบกันทั้งหมดเขาก็เป็นแสนแล้วครับ นะครับแล้วก็ส่วนส่วนที่เหลือ
เก็บข่าวมาเล่าเรื่องข่าวต่อมาครับ ไปที่นี่ครับ ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง โดยที่ปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองได้จัดการแข่งขันการทำอาหารด้วยเมนูเด็ดนกกระทาในงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนสินค้าทางการเกษตรของบ้านเราให้เป็นที่รู้จักครับ จึงได้นำนกกระทามาเป็นวัตถุดิบมาทำอาหารในครั้งนี้ครับ โดยการนำตัวแทนสุดยอดฝีมือพ่อครัวแม่ครัวจากอำเภอต่างๆ มาประชันการทำอาหารกันครับ ดูครับ แต่ละคนแต่ละทีม ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ใหญ่ ห้ามหน้างอมันจะไม่สุก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถดำเนินไปได้ ถ้าขาดคนนี้ครับ ลงเหงื่อออกแล้ว สับมานานยังครับเนี่ย สับมานานแล้ว แม่ สับนกกระทาจนตัวเก่งเลยครับคุณลุง กลับมาพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามทันข่าวได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ผ่านทาง Facebook Live เอ ซี ที วี News แล้วก็ทางช่อง แปด Angthong Channel นะครับ และติดตามรีรันได้ในเวลาเที่ยงคืน สี่นาฬิกา เก้านาฬิกา และ สิบสี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทันข่าวอ่างทองต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้ครับ ก่อนที่จะจบข่าวกันไปนะครับ พบกับคลิปตลกๆของเด็กฉลาดพูดกันครับ
เธอทำอะไรเพื่อน
หนูกลัว หนูกลัวของเล่นหนูเป็นโรคกลัวของเล่นอ่ะ
ไม่แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไม เต้นไปต่อยปากเพื่อนทำไม
แม่บุ๋มก็ขอโทษนะ แม่บุ๋มขอโทษ
ขอ ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ
มาเขาเขาเป่าไว้ตรงไหนทีนี้ หนูเป่าแล้ว
เพื่อนเพื่อนจะ ให้เติ้ลพาไปหาหมอไหมลูก ถ้างั้นก็โทร
ไม่ต้องกินยานะ ต้อง ต้องเอาเบตาดีนมาหยอดปากไม่ต้องเอาเบตาดีนหรอกต้องเอาผ้าผ้ามาแปะอยู่ที่ผ้าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้นานๆพอแผลหายต้อง
อ่ะ
ต้องต้องไม่ไปล้างไหเลย
แล้วจะให้ครูทำยังไง จะให้ครูทำยังไง ให้ครูทำยังไงลูก บุ๋มให้ครูทำยังไง โทรบอกตำรวจไหม เอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูก ทำไมล่ะ ก็เพื่อนเขาต่อยหนูปากแตกอ่ะ
กลัวกลัว
เอาอย่าดื้อ
กลัวตำรวจ กลัว หนูกลัว
กลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไม
หนูจะตีมือตัวเองเหรอไม่ทำอีกแล้ว
จะเชื่อได้ไหมล่ะ
เชื่อได้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ้าว หนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูก
ไม่เอาอีกแล้ว
ครูถามครูถามบุ๋มบุ๋มเอาผิดเพื่อนไหม ไม่เอาเอางั้นขอโทษกันกอดกันด้วย
ขอโทษนะเพื่อนหมู
กอดกันด้วย
ขอบคุณนะ
กอดกันด้วย
เป็นเพื่อนกันแต่ยังไม่ได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กๆนะครับฉลาดพูดเรารักเราหลงอย่างแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการทันข่าวอ่างทองโดยผมเฉลิมศักดิ์บุญคองและทีมงานทันข่าวอ่างทองนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ